ขอบคุณครับผมมีมีอยู่นี่ครับวันนี้ได้ได้สามรางวัลครับผม เป็นรางวัลแรกเป็น The Best s u p p o r t ที e ครับผมเป็นแบบว่ารางวัลนักแสดงสมกยอดเยี่ยมครับผมแล้วก็รางวัลที่สองเป็น The Best c u t i e ครับผมรางวัลหน่ารักครับผมแล้วก็รางวัลสามเมื่อกี้เลยเป็น Rising Star ครับผมเดี๋ควว่บ ่นวันนบาโอ้โหผมยังไม่รู้เลยว่าจะได้รางวัลถ้าได้ก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะที่ขนาดนี้ครับผมก็แบบพูดพูดไม่ถูกเลยบนเวทีเพราะแบบใช่ดูตื่นเต้นมากนทุกคนแลยังมนมางน่าจะยังอ่าอยากบุีมยไผมไล่เลยก็ได้ครับผมขอบคุณ ขอบคุณเขีมนจาต้องรอดขอบคุณพี่ออฟขอบคุณแบบว่าพี่พี่ทีมงานทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณแบบเพื่อนๆนในเขีมนจิา้งรอดทุกคนเลยพี่เติ้ลพี่เก่งพี่ปิงแล้วก็แบบพี่พี่ท้งแดงคนอื่นด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่พี่กรรมการขอบคุณพี่พี่แท็กซีรติดฝนทุกคนที่ช่วยกันโหวตแบบจนผมได้รางวัลทุกงานเลยครับผมก็เป็นสามรางวัลที่แบบมีค่าสำหรับผ ก็แบบผมผมจะเก็บอย่างดีแล้วก็จะตั้งโทูนสวยๆเลยครับผมคือสามรางวัลเดียวแรกของผมเลยนะครับผมแบบว่าขึ้นไปยืนบนเวทีคนเดียวก็เหงานิดนึงแต่ว่าไม่เกี่ยวครับผมนั่นแหละครับผมก็ขอบคุณมากๆครับจริงๆเราไม่อยากตัวเองมากเลยเราแค่พูดถึงมันแล้วผมก็ขอบขอบคุณตัวเองด้วยครับผมที่แบบตั้งใจแบบในทุกๆอย่างเลยครับผมแบบ ตั้งใจอ่านบทตั้งใจแบบแบบตั้งใจพยายามทุกอย่างจนพาตัวเองมาได้ถึงตรงนี้ครับผมกเป็นไงบ้างแบบเราแบบพยายามพยายามที่จะเป็นคนตนี้ไม่ได้จะร้องไม่ได้จะร้องเปิดเต้นไม่ใได้จะเปิดนี่นะยครับที่เปนไงบ้างเราได้ขำปมาณกี่ตุกของหนึ่งโอจริงๆ นี่แบบว่าตัวผมเองก็มีส่วนแต่ว่าแบบที่ที่ผมได้มาไม่ใช่เพราะว่าผมเองคนเดียวเพราะแบบมีแบบพี่ๆทุกคนแบบคอยทัอทายกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่นแลหละครับถ้าถ้าไม่มีทุกคน,คนกผมก็คงไม่ได้มารับรางวัลในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆด้วยที่มาวันทำไมคนละก็มีคนละคามากเลยะวันนี้ แน่นดีครับรู้สึกเป็นสิ่งเดียวว่มีคนดักก็ดีใจครับผมแบบดีใจที่ทุกคนชอบที่แบบผมเป็นผูแบบนี้ครับผมก็แบบดีใจที่แบบทุกคนเห็นความตั้งใจแบบในการแบบทําผลงานออกมาของผมแบบไม่ว่าจะเป็นแบบการแบบแสดงซีรีส์หรือไม่งั้นก็แบบการร้องเพลงหรือแบบว่าต่างๆแบบทุกอย่างเลยที่แบบผมตั้งใจทํามาแบบทุกคนได้เห็นก็ ดีใจมากๆรู้สึกยังไงคร่ชอบามที่ทดุ้กคุก็ขอบคุณครับผมขอบคุณที่แบบทุกคนชื่นชอบที่หมเป็นแบบนี้แล้วก็นั่นแหละครับผมผมก็จะเป็นแบบดีไปเรื่อยครับผมแต่ว่าผมจะเป็นผมเวอร์ชั่นแบบนี้ที่เก่งขึ้นไปอีกผมจะพยายามแบบว่าจะพยายามแบบพูดพูดให้เก่งขึ้นครับผมแบบถึงตอนนี้แบบผมผมจะแบบเรียบเรียนคาพูดไม่ถูกแต่ว่าแบบก็อาจจะแบบเริ่มเริ่มพอพูดรู้เรื่องบ้างแล้วครับ อันนี้ปีใหม่อะอะไรที่มันได้ไปต่อจากปีที่แล้วอะไรที่ไม่ได้ไปต่อจากปีที่แล้วก่อนที่ไม่ได้ไปต่อแหละครับสิ่งไม่ดีแต่ว่าโชคร้ายครับผมสิ่งที่ได้ไปต่อก็พี่พี่ติดผลแล้วก็ <c oughs> <c oughs> อภิับ <c oughs>

ก็จริงๆก็ผมก็มีเพลงมาประมาณสองสามเพลงแล้วครับผมก็อยากอยากมีชื่อเข้าจริงในในงานประกาศรางวัลผลงานเพลงบ้างครับผมก็หวังหวังว่าพี่ๆทุกคนจะชื่นชอบผลงานเพลงของผมด้วยศาสตร์ด้วยมีทั้งเพลงเริ่มใหม่อีกครั้งเปิดเลอแล้วก็จากสันครับผมมีเพลงกู่กับเตื่อนเพื่มาช่วยกันแกแก็จากนี้จะไม่ปล่อยมือครับผมฝาสด้วย ก็จะรอให้แนแม่ก็แบบว่ามันยังไปให้เจอเลย